ระหว่างตอนนี้นะครับ กลางทางเราได้ลืมของสำคัญครับ เรากำลังส่งตัวแทนไปเอาของนะครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนครับผม
นี่เขาจะกี่ขนาดกันนะ
มาแล้วครับผมของสำคัญเราอยู่ที่จ่าเพลงครับผม เดี๋ยวไปเจอที่หมายแล้วครับ
ไฟเหมือนกันไฟนี่แจ้ง
วันนี้จ่าเบิร์ดกำลังมาตามล่าหาอะไรครับวันนี้
หาหนูครับผม
จัดไปครับผม
ครับแต่มีหนูย่างแน่ครับผม
อันนี้เรากำลังเข้าป่านะครับผม
เย็นเข้าป่าแค่นี้